ในโอกาสมหามงคล ทางสถานีวิทยุ ED.TECH Channel เครือข่ายความร่วมมือเพื่อสร้างสิ่งดี ๆ ให้กับสังคม
สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ พ่อหลวงบันดาล ทางสถานี ED.TECH Channel กับผู้ดำเนินรายการฤทัย วันนี้วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รายการของเราพร้อมที่จะมอบสาระและละครเทิดพระเกียรติ ให้ท่านผู้ฟังได้รับความบันเทิง และร่วมรับฟังพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พ่อหลวงของแผ่นดินไทย เราไปรับฟังละคร น้ำพระทัยสู่ละอองดิน
ณ หมู่บ้านไอดิน ที่อยู่ห่างไกลชนบท กำลังประสบปัญหาฝนแล้ง ชาวบ้านต่างตกอยู่ในความทุกข์ ไร่นาไม่มีน้ำสำหรับทำการเกษตร ผู้คนไม่มีแม้อาหารและน้ำดื่ม แสงแดดสาดส่องลงมา แผดเผาต้นไม้ใบหญ้าแห้งตายไปทั่ว ผืนนาที่เคยเป็นสีเขียวสดงดงาม เป็นผืนดินที่แห้งแตกระแหง แหล่งน้ำที่เคยมีอยู่แห้งขอด เหล่าบรรดาปลาน้อยใหญ่พากันนอนแนบนิ่งกับผืนดินที่แห้ง ชาวบ้านได้แต่นั่งมองผืนดินที่แตกระแหงด้วยความโศกเศร้า กับชะตากรรมที่ชาวบ้านกำลังเผชิญอยู่
เอาเฮ้ย พวกเอ็งทั้งหลาย เสียงเคาะระฆังของพ่อผู้ใหญ่ ไม่ได้ยินกันหรือไง สงสัยจะมีเรื่องที่จะปรึกษาหารือกับชาวบ้านแน่เลย อ้าว รีบรีบไปกันหน่อย
คงเป็นเรื่องฝนแล้งนั่นแหละแม่เฒ่า
อ้าว เร็วๆพวกเรา ฝนแล้งอย่างนี้มานั่งนั่งนอนนอนมองดูแสงแดดต่อไปไม่ได้แล้ว ไม่งั้นเราจะอดตายกันทั้งหมู่บ้านแน่ เอาเฮ้ย พวกเอ็งทั้งหลาย เสียงเคาะระฆังของพ่อผู้ใหญ่ ไม่ได้ยินกันหรือไง สงสัยจะมีเรื่องที่จะปรึกษาหารือกับชาวบ้านแน่เลย อ้าว รีบรีบไปกันหน่อย
นี่ ใครช่วยไปตามหลวงตาท่านมาด้วยนะ เผื่อท่านจะมีวิธีจะช่วยพวกเราได้มั่ง ไอ้มิ่งดีกว่า เอ็งไปตามหลวงตา ส่วนทางนี้ข้าจะไปกับชาวบ้านเอง
ครับพ่อผู้ใหญ่
ชาวบ้านที่พากันมุ่งหน้ามายังศาลาวัด สีหน้าทุกคนเศร้าหมอง หากแต่หัวใจยังคงเปี่ยมพลัง มาชุมนุมกันอยู่เต็มศาลา
พวกเราคงรู้แล้วนะว่าเวลานี้หมู่บ้านเราประสบปัญหาฝนแล้งยังไม่เคยเป็นมาก่อน นับย้อนไปเป็นร้อยปียังไม่เคยแห้งแล้งอย่างนี้เลย พวกเราต้องช่วยกันหาทางแก้ไข ใครมีความคิดอะไรดีๆ ก็บอกกันจะได้ช่วยกัน
ผมครับพ่อผู้ใหญ่
ไอ้แก้ว เอ็งคิดจะทำอะไรวะ
ฉันว่าหาทางไปส่งข่าวให้หลวงท่านทราบ บางทีท่านจะได้ขนน้ำมาให้เราใช้กัน พวกเราว่าไง
ฉันไม่เห็นด้วยหรอกพ่อผู้ใหญ่
แล้วเอ็งคิดจะทำยังไงล่ะวะ ไอ้น้ำเหนือ
กว่าหลวงจะมา เราคงอดตายกันก่อน เราต้องออกตามหาแหล่งน้ำ แล้วก็เอาเกวียนไปขนน้ำมาดีกว่า
อ้าวพอพอก่อน ฟังก่อน อย่าเพิ่งส่งเสียงฮืออย่างนี้ เดี๋ยวฉันไม่ได้ยิน นั่นแก้ว ยกมือขึ้น เอ็งว่าไงวะ
คืองี้นะพ่อผู้ใหญ่ ฉันว่าเราน่าจะลองฟังคำแนะนำของหลวงตาดูก่อน
ไม่ต้องพูดเสียงดังแข่งกับฉัน ตอนนี้ฉันส่งไอ้มิ่งไปนิมนต์หลวงตามาแล้ว จะรอท่านก่อนก็ได้ ระหว่างนี้ช่วยกันคิดว่าจะเอายังไงกัน ฮึไอ้มิ่งก็ไปนานเหลือเกิน กุฏิหลวงตาก็อยู่แค่นี้เอง
หลวงตานั่งทางในมาตั้งนานแล้ว ไม่เห็นวิธีการบ้างเหรอว่าเราจะแก้ไขปัญหายังไง
ไอ้มิ่ง ทะลึ่งแล้วเอ็ง ข้านั่งสมาธิก็เพื่อให้มีสติกำกับอยู่ตลอดเวลา เป็นไปตามแนวทางของพระพุทธองค์ แต่ข้าก็เชื่อว่าพระพุทธคุณอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธองค์จะช่วยพวกเราได้
หลวงตา ช่วยได้หรือไม่ได้ หลวงตาก็ไปที่ศาลาก่อนดีกว่าครับ ก่อนที่พ่อผู้ใหญ่บ้านจะฆ่าฉันตาย
เอ็งนี่ใจร้อนจริง ไปก็ไป เดี๋ยวนะ ให้ข้ากราบพระก่อน
เร็วๆหลวงตา
บ้า เอ็งนี่ แค่กราบพระจะใช้เวลาสักแค่ไหนเชียววะ
มาแล้วมาแล้วหลวงตาที่เราเฝ้าคอยนั่งใจลอยหลงคอยแต่เพียงหลวงตา
ไอ้มิ่ง เขาทุกข์เขาเศร้าทะลึ่งอยู่ไม่รู้เวลาเวลาในเองเนี่ย
จะอุ้ย ขอโทษครับพ่อผู้ใหญ่
เมื่อหลวงตา ผู้เป็นพระสงฆ์ที่คนทั้งหมู่บ้านให้ความเคารพ ขึ้นมาบนศาลา ชาวบ้านที่นั่งอยู่ในศาลาก็ต่างยกมือไหว้ บางรายก็ก้มกราบด้วยความเคารพ
หลวงตา ช่วยพวกเราด้วยเถอะครับ สงสัยว่าพวกเราจะอดอยากตายแน่แล้วคราวนี้
ถ้าพวกโยมตาย พระก็ต้องตายด้วย วัดก็คงจะเป็นวัดร้าง
อ้าว ทำไมล่ะครับ
ก็ไม่มีใครใส่บาตรให้พระฉัน แล้วพระจะมีชีวิตอยู่ได้ยังไงล่ะวะ
ฉันว่านะ ฉันจะหาทางส่งข่าวไปให้หลวงท่านทราบ ท่านจะได้ช่วยเหลือพวกเราไง
ความคิดเอ็งก็ดีอยู่นะไอ้แก้ว แต่ก่อนที่เอ็งจะให้หลวงท่านมาช่วยอะไรเนี่ย เราก็ต้องหาทางแก้ไขด้วยตัวเองก่อน เวลานี้ใครทำอะไรได้ก็ต้องทำ ความลำบากครั้งเนี้ยไม่ใช่ปัญหาของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นปัญหาของคนทั้งหมู่บ้านที่จะต้องร่วมมือกัน ไอ้แก้ว จะหาทางบอกหลวง เอ็งจะทำยังไงวะ
ฉันว่าจะหาพรรคพวกไปที่จังหวัด หลวงท่านจะได้รับรู้ปัญหาของพวกเรา ท่านคงหาทางช่วยเราแหละหลวงตา
ดี ๆ ข้าเองก็เป็นพระ ทำอะไรมากอย่างพวกโยมไม่ได้ นอกจาก
อะไรเหรอหลวงตา
แห่นางแมว โบราณว่าเวลาฝนแล้งก็ต้องแห่นางแมว เทวดาท่านจะได้เมตตาส่งฝนให้ตกลงมาได้
นั่นสินะ แห่นางแมวขอฝนเนี่ย เห็นด้วยกับหลวงตาไหม
เห็นด้วยครับพ่อผู้ใหญ่
ชาวบ้านไอดินร้องเพลงแห่นางแมว ร่ายรำ และสาดน้ำที่มีอยู่เพียงน้อยนิด ไปที่ตัวแมวที่อยู่ในกรง ท่าทางมันหนาวสั่น พระอาทิตย์ยังคงสาดแสงแรงกล้า น้ำที่มีอยู่สำหรับใช้ก็ยิ่งเหลือน้อยลงไปอีก
ข้าหวังว่าฝนคงตกลงมาในไม่ช้า
พ่อผู้ใหญ่ หวังน้ำบ่อหน้าไปหรือเปล่า
มิ่ง เอ็งอยากโดนกระทืบหรือไงวะ เขาเดือดร้อนกันทั่ว เอ็งยังจะมายั่วโมโหอีก
อารมณ์เสียอีกแล้วพ่อผู้ใหญ่ ฮ่า ฉันว่านะ เทวดาท่านคงเห็นใจ แต่ก็คงช่วยอะไรเราไม่ได้หรอก มันแล้งไปทั้งจังหวัด ไม่ได้มีแต่หมู่บ้านไอดินของเราทีเดียวเสียเมื่อไหร่
ก็คงจริงของเอ็ง นี่มันเกิดอาเพศหรือไงกันวะ ฝนฟ้ามันถึงวิปริตแปรปรวนไปหมด
ขบวนเกวียนสองขบวนกำลังเคลื่อนตัวออกจากหมู่บ้านไอดิน ขบวนหนึ่งเป็นของแก้ว ซึ่งมุ่งหน้านำชาวบ้านชายฉกรรจ์สามคน มุ่งสู่ศาลากลางจังหวัด เพื่อหาทางแจ้งข่าวให้ทางราชการทราบถึงปัญหาฝนแล้งในหมู่บ้าน ส่วนอีกขบวนนั้นเป็นของเหนือ ซึ่งพาพรรคพวกหลายคนพร้อมข้าวของเสบียง มุ่งหน้าไปหาแหล่งน้ำใหม่ บนเกวียนของเหนือมีภาชนะสำหรับใส่น้ำกลับมาให้ชาวบ้านไอดินได้ใช้กัน หลวงตาและชาวบ้านอีกหลายคนมาส่งแก้วกับเหนือ หลวงตาพรมน้ำให้เพื่อเป็นสิริมงคลในการเดินทาง
พระพุทธังรักษา พระธัมมังรักษา พระสังฆังรักษา ขอให้พวกเอ็งทุกคนเดินทางปลอดภัยนะ รีบไปเถอะก่อนจะสาย
ครับหลวงตา ฉันจะหาแหล่งน้ำใหม่ให้พบ ถ้าได้พวกเราจะได้ตักน้ำมาใช้กัน
ฉันก็เหมือนกัน จะนำความลำบากของพวกเราทุกคนไปแจ้งให้หลวงท่านทราบ
รีบไปเถิดแก้ว ไอ้น้ำเหนือ ขอให้พวกเอ็งทุกคนโชคดี เดินทางปลอดภัย
หลังจากนั้นเพียงไม่กี่วัน ฟ้าก็ส่งเสียงร้องดังมา เมฆดำลอยต่ำเคลื่อนมาอยู่เหนือหัวของชาวบ้านไอดิน ชาวบ้านพากันดีใจ ส่งเสียงโห่ร้องกันทั่วหมู่บ้าน
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับหลวงตา เทวดาไม่ได้ใจร้ายกับเราแล้วล่ะ ทีนี้พวกเราก็คงไม่อดตายแล้ว เอาพวกเราเตรียมรองน้ำฝนไว้ให้ดีเลยนะ อะไรใส่น้ำได้ก็เอามาลองน้ำฝน เก็บไว้ใช้ในคาจำเป็น
ไม่น่าเชื่อเลยพ่อผู้ใหญ่
ข้าบอกเอ็งแล้วไอ้มิ่ง ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ จริงไหมครับหลวงตา
อาตมาว่าจะสวดมนต์ใหญ่ถวายเทวดาที่ท่านเมตตาต่อพวกเรา ให้ฝนตกลงมาก่อนเถอะ สาธุ
เห็นไหมล่ะไอ้มิ่ง เอ็งอย่าดูถูกปัญญาของคนรุ่นปู่รุ่นย่าเราสิวะ นี่ถ้าไม่แห่นางแมวข้าว่าฝนไม่มีทางตกหรอก
ฉันกลัวว่าตกลงมานิดเดียวนะสิพ่อผู้ใหญ่
ไปห่างๆเลยนะไอ้มิ่ง เอ็งนี่ปากเสียไม่หาย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันก็พูดไปอย่างนั้นแหละ ฉันรีบไปรองน้ำฝนก่อนดีกว่า
เออ รีบไปเลยนะไอ้มิ่ง ก่อนที่เอ็งจะตายเพราะโดนชาวบ้านรุมกระทืบตาย
จ้า แล้วผู้ใหญ่ไม่รีบกลับไปรองน้ำฝนเหรอจ๊ะ
กลับสิวะ คืนไม่ลองมีหวังต่อไปไม่มีน้ำใช้แน่ เอาบ้านใครบ้านมันเว้ย
กลับมาแล้วเหรอจ๊ะพี่ผู้ใหญ่ ฉันกำลังเตรียมรอน้ำฝนเลย
ดีแล้วแม่จัน ตะเตรียมกะละมังกระป๋อง รองน้ำไว้ใช้วันหน้า เราไม่ตายกันแล้วล่ะ
นั่นสิ ลูกงี้แห่นางแมวตั้งนานแล้วพี่ผู้ใหญ่ ฝนตกแล้วพี่ ฉันอยากยืนตากฝนอย่างนี้ต่อไปนานๆเลย
เดี๋ยวก็เป็นหวัดไปหรอก หยูกยายิ่งหายากอยู่ด้วย
ไม่เป็นไรหรอกพี่ ฉันรอคอยวันนี้มานานแล้ว อ้าว ตกมานิดเดียว ยังรอน้ำฝนไม่ได้เลย นี่มันฝนไล่ช้างชัดๆ ตกมาทำไมให้ชาวบ้านเขาดีใจเล่น
จันก็ดูสิ เมฆดำมันเคลื่อนไปหมู่บ้านอื่นแล้ว โธ่เอ้ย ทำไมเทวดาถึงได้ใจร้ายกับเราอย่างนี้นะ
<laughs> ทำไมเราไม่ตายไปเลยนะพี่ <laughs>
ยายทำไงดีล่ะ ฉันตีกลองจนเมื่อยแขนไปหมดแล้ว แต่ชาวบ้านก็มาประชุมบางตากว่าคราวก่อน
ไปนิมนต์หลวงตามาที่นี่สิไอ้มิ่ง
งานเข้าอีกแล้ว เวรกรรมอะไรของไอ้มิ่งนะ
อย่าบ่นนะไอ้มิ่ง รีบไป
ขอรับท่านผู้ใหญ่
เอาพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ฝนก็ตกลงมาให้ชื่นใจแป๊บเดียวเอง แต่อย่าเพิ่งท้อนะ เราคงไม่อดตายกันหรอก หลวงตาท่านคงมีความคิดดีๆมาช่วยเราได้
อ้าวหลวงตากำลังจะไปตามบนกุฏิอยู่พอดีเลย
เอ็งมาก็ดีแล้วไอ้มิ่ง เอ็งไปที่โบสถ์นะ เอ็งหยิบบาตรน้ำมนต์มาให้ข้าที
หลวงตาบาตรน้ำมนต์น่ะมันใหญ่แล้วก็หนักอยู่นะ หลวงตาจะเอาไปทำอะไร
เอ็งไม่ต้องถามสักเรื่องได้ไหมวะไอ้มิ่ง
ได้จ้าหลวงตา
แล้วเอ็งก็ตามไปที่ศาลานะ
เมื่อหลวงตาขึ้นไปบนศาลา ชาวบ้านต่างพากันก้มกราบ ความศรัทธาและความยึดมั่นในพระพุทธศาสนายังมิอาจลบเลือนไปพร้อมกับฝนแล้ง
อ้าว แม่จัน เป็นอะไรล่ะ จู่ๆก็ร้องไห้ขึ้นมา
ทำไมล่ะหลวงตา ทำไมเทวดาถึงไม่ช่วยพวกเรา ถ้าเทวดายังไม่ช่วยเรา แล้วใครจะช่วยเราได้
อย่าเพิ่งท้อสิ ไอ้มิ่งมาพอดีเลย
หนักจ้าหนักจ้าหลีกหน่อยหลีกหน่อย
อะไรของเอ็งวะมิ่ง
อย่าเพิ่งถามหนัก ถ้าจะถามก็ถามกับหลวงตานู่น
ทุกคนพากันหันไปมองหลวงตาเป็นตาเดียว หลวงตาขึ้นนั่งบนธรรมาสน์ กวาดตามองไปยังทุกคน ดูเหมือนว่าบาตรน้ำมนต์นั้นจะสะกดทุกคนบนศาลาให้นิ่งเงียบ ใจจดจ่ออยู่กับหลวงตาและบาตรน้ำมนต์ ซึ่งเรานำไปวางไว้ตรงหน้าธรรมาสน์
น้ำฝนไม่มี แต่น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ยังอยู่ ขอให้พวกเราช่วยกันอธิษฐานให้พระคุ้มครอง แล้วก็ประทานความเมตตาให้พวกเรา เอาเข้ามาพรมน้ำมนต์กันซะ
ผมให้ดิฉันก่อนเถอะค่ะ
เข้ามาโยมจัน โยมผู้ใหญ่ แล้วทีนี้ก็ทยอยกันเข้ามา อาตมาจะสวดให้พรโยมทุกคนด้วย ชยันโต โพธิยา มูเล
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์กลางวันสัพพเคราะห์กลางคืนสัพพเคราะห์ข้างขึ้นสัพพเคราะห์ข้างแรมเคราะห์วันเดือนปีก็ดีเข้ามาก็ไรออกไปมันน้ำดับไฟเสนียดจันไรริวันใจเยสัพพะทานังสัพพะราปังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุ
เป็นอะไรวะนางจัน ข้าเห็นเอ็งมองท้องฟ้ามาตั้งนานสองนานแล้ว
ฉันอยากรู้ว่าปาฏิหาริย์จะมีจริงอย่างที่หลวงตาท่านเชื่อหรือเปล่า
บางทีหลวงตาอาจใช้น้ำมนต์มาปลอบใจพวกเราก็ได้นะ แต่ก็ดีกว่าจะให้พวกเรามานั่งเศร้าเหงาหงอย รอคอยฝนฟ้าอย่างเดียว
ไม่รู้สิพี่ ฉันเชื่อนะ ว่าเทวดาต้องช่วยเรา ปาฏิหาริย์ต้องมีจริง น้ำมนต์ในโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์ ฉันเชื่อ
ข้าก็หวังอย่างนั้น ไม่รู้ว่าป่านนี้ไอ้น้ำเหนือ กับไอ้แก้วเป็นยังไงกันบ้าง ข้านะ อยากส่งข่าวไปหาไอ้จอยยังเลย
ไอ้จ่อยมันอยู่กรุงเทพ อย่าไปยุ่งกับมันเลย ปล่อยให้มันเรียนหนังสือไปเถอะพี่ ต่อไปมันจะได้เป็นเจ้าคนนายคน ถ้าจะตายขอให้เราสองคนตายดีกว่า พวกเรามาถึงลำคลองแล้วเว้ย
พี่น้ำเหนือ มันแค่ลำคลองเล็กๆเท่านั้นนะจ๊ะ จะมีน้ำเหรอ
ถึงจะเป็นลำคลองเล็กๆ มีน้ำเหลือน้อย ก็ยังพอจะตักตวงใส่ภาชนะที่เตรียมมาได้บ้าง ไม่เสียชื่อที่พวกเรารับหน้าที่มาหาน้ำ ไปให้พวกเราได้มีกินกันตายกันไปก่อน
เรามาถึงศาลากลางจังหวัดแล้วรู้สึกหายเหนื่อยเลย
ใช่แล้วพี่แก้ว ฉันเกือบหมดแรงเลย หิวน้ำน่าดูเลยพี่
อดทนหน่อยวะ หน้าที่ของเราที่รับมาจากพี่น้องชาวบ้านในดินใกล้สำเร็จแล้ว ถ้าเอ็งเพลียมากเอ็งนั่งรอข้าอยู่ตรงนี้นะ ข้าจะเข้าไปพบเจ้าหน้าที่คนเดียวจะได้ไม่เกะกะข้าราชการเขา
ก็ดีแล้วพี่แก้ว ฉันนั่งรอใต้ต้นไม้นี้นะ ลมเย็นดี ถ้าฉันหลับพี่ปลุกด้วยนะ อย่าทิ้งฉันไว้นะ กลับบ้านไม่ถูก พี่แก้วออกมาแล้ว ฉันงีบไม่ลงเลย อยากรู้ว่าพี่ไปพบเจ้าหน้าที่จะได้ผลยังไง
คิดว่าน่าจะได้ผลดี ได้พบกับข้าราชการที่ศาลากลางแล้ว แจ้งเรื่องฝนแล้งที่หมู่บ้านในดินของเราให้เขาทราบ
แล้วเจ้าหน้าที่เขาว่ายังไงบ้าง
เจ้าพระคุณเอ๋ย ขอให้สำเร็จทีเถอะ บ้านในดินของเราจะได้หมดทุกข์สักที
ไปไป พี่เรารีบกลับบ้านไปแจ้งข่าวดีให้พวกเราได้มีความหวังบ้าง เฮ้อ น่าน้อยใจนะพี่แก้ว
น้อยใจทำไมวะ
ก็บ้านเราฝนก็ยังมีไม่พอ ถ้าชื่อบ้านไอมลพิษ มีแย่กว่านี้เหรอ
พี่แก้ว พี่แก้วใช่ไหม
ใครวะ อ้าว ไอ้จอย จำเกือบไม่ได้แน่ เป็นหนุ่มแล้วหล่อกว่าพ่อผู้ใหญ่อีกเว้ย แล้วนี่กลับบ้านเหรอวะ
จ้ะ ปิดเทอม ฉันคิดถึงบ้าน ก็เลยกลับมาบ้านเราดีกว่า แล้วพี่แก้วมาทำไมกันล่ะจ๊ะ มีปัญหาอะไรกันหรอ หน้าตาไม่ค่อยสบายเลยนี่ หรือว่ามีใครเป็นอะไร พ่อกับแม่ฉันล่ะ
พอพอ เองถามทีละอย่างสิวะ อย่างนี้ข้าจะตอบเองถูกยังไง ตอนนี้หมู่บ้านเราแล้งจัด อดอยากปลูกอะไรก็ไม่ได้ กระทั่งน้ำดื่มก็จะไม่มีแล้ว ข้าก็เลยรับอาสามาแจ้งให้หลวงท่านทราบ
ท่านว่ายังไง
ท่านรับปากว่าจะช่วย เห็นว่าจะรายงานเข้าไปยังส่วนกลางก่อน
ไม่ได้การแล้วล่ะพี่ พี่แก้วอย่าเพิ่งกลับเลยนะ ขอเวลาฉันแป๊บหนึ่ง
เองจะทำอะไรวะไอ้จอย
ฉันเคยรู้มาว่าในหลวงท่านทรงรับฟังความเดือดร้อนของราษฎรเสมอ ฉันจะลองเขียนฎีกาไปกราบทูลท่าน ขอฝนหลวงมาที่หมู่บ้านเรา
ฝนหลวงเป็นยังไงวะ
น่าอย่าเพิ่งถาม ฉันขอเขียนจดหมายก่อน อ๋อ เขาเรียกว่าฎีกานะ รอเดี๋ยวนะพี่แก้ว
เออ เองมันคนมีความรู้ ช่วยอะไรก็ได้ช่วยทีเถอะวะ ไม่เสียแรงที่พ่อแม่เองทำนาส่งเองไปเรียนที่กรุงเทพ
มันจะได้ผลหรือวะไอ้จอย
น่า ฉันเคยเห็นในข่าวน่ะ บางทีอาจจะช่วยได้ ฝนหลวงของท่านน่ะ ไปที่ไหนฝนก็ตกที่นั่น
ถ้าท่านทำได้ ท่านก็ยิ่งกว่าเทวดาว่ะไอ้จ่อย ว่าแต่ต้องรอกี่วันล่ะ
พ่อว่าจะรอสักเจ็ดวัน หลังจากนั้นพ่อจะเรียกประชุมชาวบ้าน ถ้าเจ็ดวันฝนหลวงยังไม่ตกลงมา เราจะย้ายไปอยู่ที่อื่นกัน
โธ่ <laughs> ฉันเกิดที่นี่ หวังจะใช้แผ่นดินที่นี่กลบหน้าเวลาตาย ไม่คิดเลยว่าจะต้องอพยพไปอยู่ที่อื่น <laughs>
ขอให้ท่านได้เห็นฎีกาของฉันทีเถอะ
เจ้าจ่อยเดินไปที่พระบรมฉายาลักษณ์ซึ่งติดไว้ที่ข้างฝา นั่งคุกเข่าลง ทำให้เรากับจันพากันเดินไปคุกเข่าข้างๆ ดวงตาของเราทั้งสามคนจับจ้องไปยังพระพักตร์ของในหลวง
ฉันเชื่อว่าน้ำพระทัยของท่านจะลดหลั่นมายังแผ่นดินบ้านไอดินของเรา
เราสามคนพ่อแม่ลูกพากันถวายบังคมแล้วกราบลง หน้าผากของเราที่จรดกับพื้นกระดานเย็นวาบ ผิดกับทุกวัน ดั่งราวกับได้ซึมซับน้ำพระทัยอันเย็นใสส่งกระแสชุ่มชื้นเข้าไปในหัวใจของเราทั้งสามคน
อ้าวพวกเราเสียงระฆังบ้านผู้ใหญ่ดังอีกแล้ว พวกเราไปเว้ย ไปไปพวกเรา ผู้ใหญ่คงมีเรื่องแจ้งลูกบ้านสักอย่าง ไปเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตามไปศาลาของวัดกลางหมู่บ้านเหมือนเดิมนะ ที่ศาลาวัดนั้นหลวงตาพ่อผู้ใหญ่และลูกบ้านอยู่กันพร้อมนะเลยว่าอ่ะเฮ้ย
ไอ้จ่อย ลูกชายฉัน เขียนจดหมายถวายฎีกา ขอให้ในหลวงท่านส่งเครื่องบินมาทำฝนหลวง มาที่หมู่บ้านของเรา หากว่าเป็นจริง หมู่บ้านของเราก็คงจะมีฝนตกลงมา
ฉันเคยได้ยินเรื่องนี้มาบ้าง ฉันเชื่อว่าพระองค์ท่านต้องทรงเมตตาพวกเราทุกคน
แล้วถ้าท่านไม่ได้อ่านล่ะ
นั่นสิ เราจะทำยังไงกันดีพ่อผู้ใหญ่ พี่แก้ว พี่น้ำเหนือ และทุกคนเชื่อฉันเถอะ แม้ผืนแผ่นดินจะกว้างใหญ่เพียงใด แต่มิได้รอดพ้น แต่มิได้รอดพ้นสายพระเนตรของพระองค์ท่านไปได้หรอก ในหลวงท่านทรงห่วงใยลูกหลานของท่านทุกคน
เราจะรอจนกว่าถึงพรุ่งนี้เช้า ถ้าไม่มีฝนตกลงมา เราจะย้ายไปอยู่ที่อื่น
พ่อผู้ใหญ่ไปดูอะไรนู่น
เครื่องบิน เสียงเครื่องบิน
ไปกันเถอะพวกเรา
ตามไอ้จอยไปที่ลานวัด
เครื่องบินทำฝนหลวงได้ผ่านมายังเหนือฟ้าของหมู่บ้านไอดินแล้ว ทุกคนวิ่งกรูกันลงไปจากศาลา มุ่งหน้าสู่ลานวัด ต่างแหงนหน้ามองเครื่องบินที่บินวนอยู่เหนือหัว แม้แต่ท่านพระครูก็ยังเดินตามญาติโยมลงบันไดศาลามา
เรานั่งลงแล้วก็กราบท่านซะ ที่ท่านทรงเมตตาต่อพวกเรา
ขาดคำของพ่อผู้ใหญ่ ทุกคนก็พนมมือขึ้น แล้วพากันกราบลงพื้นดิน แม้แต่หลวงตาก็ยังยืนสงบนิ่ง ส่งจิตอันบริสุทธิ์ไปถึงพระองค์ท่าน
ถวายพระพรกันเถอะพวกเรา
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากในหลวง ทรงส่งเครื่องบินทำฝนหลวงมายังหมู่บ้าน ฝนตกลงมาทำให้ชาวบ้านมีน้ำสำหรับทำนาทำไร่ได้ อีกทั้งยังมีน้ำฝนกักเก็บไว้ใช้ยามจำเป็น หมู่บ้านไอดินรอดตายคราวนี้ ก็เกิดจากสามน้ำ ก็เกิดจากน้ำสามน้ำด้วยกันคือ น้ำที่หนึ่ง หมายถึง น้ำใจของชาวบ้าน ผู้ซึ่งอยู่ร่วมแผ่นดินเดียวกัน แผ่นดินที่ประกอบกันขึ้นเป็นชาติไทย น้ำที่สอง หมายถึง น้ำมนต์อันเป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนา และน้ำที่สามอันสำคัญยิ่ง นั่นก็คือ น้ำพระทัยของในหลวง ผู้ทรงห่วงใยในทุกสุขของราษฎรในแผ่นดินของพระองค์
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทร พระเจริญ
เรื่องน้ำพระทัยสู่ละอองดิน ดัดแปลงมาจากบทประพันธ์รัชนีเปลี่ยนกลิ่น แก้ไขดัดแปลงโดยคณะผู้จัดทำ วิดิโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนเท่านั้น
เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือ พลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป อยากจะหาของขวัญ ให้พ่อสักกล่อง เราทั้งพ้องจะพร้อมกันได้ไหม บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา ช่วยกันทำความดี ให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา